กนิกาดังโบ๊ะเลยนะ
มันเอาค่ารถที่ไหนตามมาตั้งไกล
เขามาก็เอาไฟน่ะ
ไฟไหน
ไฟแนนซ์ที่ว่าจะมายึดรถแกน่ะ ก็เลยเขามาด่าจ้าเขารู้ว่ามาเลยจ้า
กนิกาคลอดลูกออกมา
นั่นเดียว
มันต้องเป็นลูกผู้ชาย
จ้า
ไอ้นายไม่พอหอมชื่นใจลูกมา ผู้หญิง มึงเอาไปฆ่า
เอาแหละทีนี้ เริ่มแล้วเริ่มจะได้พอบวชน้อยแล้วรู้
เออเลิกดึกเลิกดี เขาแก้แค้นในนายคนเมื่อกี้ มาสองแบงค์ให้คนเดียวนี่เขามาสองแบงค์เขาก็ให้คนเดียวเหมือนกัน
จ้าถูกคนไหนได้แต่งงานขอให้ได้ผัวเป็นมันได้ยายมีลูกมีสาว ที่จริงกนิกาเขาดูมาคุยก็อยู่ก็มองดีแต่ไม่น่าเชื่อเลยผีชมกมันอยู่นักน้อยตามมาหาคอกนิกาดังโบเลยพระองค์นาย
เกิดอะไรขึ้น เอาไปฆ่า
ฆ่าไม่ได้เด็กคนนี้เป็นสายเลือดของใคร เป็นสายเลือดของพระองค์ใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
อืม
เด็กอันที่จริงแล้วเป็นชายหรือเป็นหญิงอันที่จริงพระองค์สมควรรักพระองค์ใช่ว่ากระหม่อมเนี่ยจะเปรียบเทียบหมา มันคลอดลูกออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้มันยังรักลูกของมันแล้วพระองค์เป็นมนุษย์ทำไมพระองค์ไม่รักลูกของพระองค์แสดงว่าพระองค์เร็วยิ่งกว่าหมา ใช่ไหมชาติหมา
ไอ้มึง
ทำไม
มึงหลอกด่ากูเหรอ
ไม่ได้หลอกนะอันนี้คือคำผังผืดพระเจ้าค่ะ
เอ็งพูดมามีเหตุผล
นั่นเด็ก
หมูหมากาไก่มันยังรักลูกของมัน
ใช่
แล้วกูเป็นใคร
เป็นใคร
เป็นหมาแท้ๆวาย
ทุกวันอยู่กับหมาอยู่เรื่อย
เป็นคนแท้
นี่คือสายเลือดของพระองค์
ๆสถานที่นี้
ทำไม
มีกูกับมึงสองคน
จ้า
กูไม่พูดมึงไม่พ่อยฉลอยใครจะรู้
แต่ไม่แน่ดอกได้รางวัลยี่สิบบาทซื้อเหล้ากินแล้วเมาแล้วเหล้าเขาเหมือนบ้างก็ได้
อืม เมาแล้วพูดมากเหรอ
ไปพูดบ้างพูดคนเดียว
ไอ้นี้
ทำไม
ต่อจากนี้เป็นต้นไป
ทำไมไม่เหรอ
ใครถามว่าลูกของกษัตริย์พระสมินออกมาเป็นหญิงหรือเป็นชายเอ็งต้องบอกทุกคนว่าลูกข้าออกมาเป็นผู้ชาย
พระค่ะ
มึงตั้งชื่อ
เสด็จพ่อ
กษัตริย์ผาทมิน
ราชรถผาทำไม
มีนามสกุลไม่มี
มี
นามสกุลอะไร
หมอยทมิน
ว้าย
อะไร
มันใหญ่ขึ้นมามีคนจะจดหมายมามันจะเขียนยังไง
สวัสดีครับพี่ผาทมอยค่ะเจอกันนะคะที่หมอยทมิน
น่าเครียด
อ๋อตั้งชื่อผม
ถือว่ากูตั้งเอง
เออ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าจะขนานนามมันว่าราชโอรสนาฏยา
น่าจะยาก
ให้มันแต่งตัวเป็นชายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
พะยะค่ะ
ฝึกทั้งเพลงดาเพลงทวนทุกกระบวนท่ากับมัน
พะยะค่ะ
มึงก็เก็บความไร้มิดชิดวันหนึ่งวันใดมึงเปิดเผยความจริง ตาย
พะยะค่ะพระองค์ท่านทูลลาพะยะค่ะเจ้าบ้านพี่